เพื่อนๆทราบกันหรือไม่คะว่าโครงหรือว่ากระดูกมนุษย์ที่เราค้นพบในเมือง pompeii ที่กลายเป็นหินนะทุกคนไม่ใช่ของจริง หลายๆ คนคงจะเคยเห็นภาพนี้กันมาแล้วใช่ไหมล่ะคะ แล้วรู้หรือไม่คะว่าทั้งซากของคนสัตว์ หรือมนุษย์ที่เราเข้าใจกันว่ามันเกิดจากการเผาไหม้ของเถ้าถ่านภูเขาไฟเมื่อพันกว่าปีมาแล้วเนี่ยพอนานๆไปมันก็จะกลายเป็นหิน ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่ใช่เลยนะคะทุกคนแล้วมันเกิดจากอะไรล่ะเดี๋ยววันนี้เมย์จะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆกันค่ะ เมือง pompeii เนี่ยถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อ ห้าร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล จนกระทั่ง แปดสิบ ปีก่อนคริสตกาล เมือง pompeii ก็ได้กลายเป็นเมืองของอาณาจักรโรมัน และกลายเป็นศูนย์กลางการค้าอันมั่งคั่ง มีสถาปัตยกรรมต่างๆนะคะ มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ในสมัยนั้นเนี่ยถือว่าเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ เมือง pompeii ตั้งอยู่ใกล้กับภูเขาไฟวิซูเวียสห่างจากภูเขาไฟประมาณ ยี่สิบ กิโลเลยค่ะ ประชากรนะคะก็ได้ดำเนินชีวิตมาเรื่อยๆ จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปีคศ เจ็ดสิบเก้า ก็ได้เกิดการระเบิดของภูเขาไฟวิซูเวียสขึ้นนะคะ จนทำให้เมืองทั้งเมืองเนี่ยถูกฝังภายใต้เถ้าถ่านของภูเขาไฟ จากนั้นเนี่ยนะคะเมือง pompeii เนี่ยก็ได้สูญหายไปจากโลกนี้เลยนะคะ เป็นระยะเวลากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีเลยค่ะ จนกระทั่งปีคศ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า นะคะ ก็มีคนงานขุดคลองส่งน้ำชุดหนึ่งนะคะ ขุดไปเจอซากสิ่งก่อสร้างแบบโรมัน แต่ก็ยังไม่ได้รับความสนใจมากนะขนาดนั้นนะคะ จนกระทั่งปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ เรื่องนี้ก็ได้รับความสนใจจากนักโบราณคดีท่านหนึ่ง ที่มีชื่อว่าจูเซปเป ฟิออเรลีค่ะ ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ จูเซปเปเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าคณะนักโบราณคดีชุดนี้นะคะทุกคน ซึ่งสิ่งที่เขาขุดเจอเนี่ยก็ไม่ใช่โครงร่างของมนุษย์ที่กลายเป็นหินเหมือนที่หลาย ๆ คนเข้าใจกันนะคะ จูเซปเปเนี่ยเขาได้ค้นพบโครงของมนุษย์นะคะ แล้วก็โพรงอากาศที่มีลักษณะของมนุษย์ รวมถึงสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ มากมายของคนสมัยนั้นเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเขาก็ได้คิดค้นวิธีการอันน่าทึ่งขึ้นมานะคะ นั่นก็คือเขาได้คิดค้นวิธีการเก็บรักษาโครงกระดูกเหล่านี้ไว้ค่ะ เพื่อต้องการให้ผู้คนได้เห็นว่าโพรงอากาศที่มีลักษณะเหมือนมนุษย์นั้นเนี่ยมีท่าทางหรือว่ามีลักษณะประมาณไหนณช่วงเวลานั้น จากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เริ่มเจาะรูเล็กๆขึ้นนะคะ แล้วก็เทปูนปลาสเตอร์ลงไปในโพรงอากาศนั้น จากนั้นเนี่ยเขาก็รอให้ปูนปลาสเตอร์แห้งแล้วเขาถึงจะขุดขึ้นมา สรุปแล้วนะคะที่เราเห็นตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าร่างที่กลายเป็นหินนะซึ่งความจริงแล้วมันก็ทำมาจากของจริงนั่นแหละทุกคน มันก็คือโครงกระดูกมนุษย์จริงๆนะคะที่เคลือบด้วยปูนปลาสเตอร์อีกทีหนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วนประวัติต่างๆของเมือง pompeii นะคะทุกคนก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าจาก YouTube ก็ได้นะคะ มีคนมาเล่าแล้วก็มาเขียนอธิบายโดยละเอียดไว้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ